Comparing Korean makeup versus Thai makeup ฝั่งซ้ายเป็นเกาหลีเริ่มจากตัวนี้เลยนะคะ เป็น primer แบบ Peach Skin Fitting Base ฝั่งไทยจะใช้เป็น Aura Primer Base นะคะ เป็นสีชมพูสำหรับ cushion วันนี้เราจะใช้ของมิชานะคะ อุ๊ย เนียน นี่มาใช้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ฝั่งไทยวันนี้จะเป็นของน้องชัดนะคะ มาจะใช้แอปพลิเคชันเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเลย เพราะว่าจะได้ดูว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน เนียนทั้งคู่เลยทุกคน contour วันนี้ก็คือ Peripera นะคะ ไม่ได้ snatch ขนาดนั้น ฝั่งไทยเราจะใช้ eyeshadow ของ Botanica Beauty นะคะ เพราะว่าสีมันเข้ากับแบบการ contour มากเลย แล้วก็ต้องเป็นทุกอย่างเข้า blush เกาหลีของวันนี้ก็คือ ทรี ซี อี นะคะ เป็นสี peach ที่แบบสวยมากแบบ naturally everyday look มาก ๆ สำหรับฝั่งไทยก็ต้องเป็น blush ของ Melinda แน่นอน ดีมากตัวนี้ คือมันมี pigment เยอะมาก แล้วมีความแบบว่า glowy มาก เทียบกับฝั่งนี้จะ matte กว่านะคะ คิดว่าจะใช้ eyeshadow ของ ทรี ซี อี เป็นสีส้มชมพูนะ แล้วก็ลากลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็จะเติมสีที่เข้มกว่า เป็นสีออกแดงนิดนึง ไปตรงปลาย ให้ตาแบบดูโตขึ้น ฝั่งไทยจะเป็น Botanica Beauty นะคะ จะออกสีน้ำตาลกว่า เพราะว่าหมายว่าเมคอัพไทยจะมีความสายฝอมากกว่าใช่ปะก็จะเติมความน้ำตาลแดงเข้าไปตรงกลางตาเลย แค่ตรงนี้ จะเป็นสายเกาไม่ได้เลยถ้าไม่มี glitter นะคะ เราจะเติม glitter เข้าไป อันนี้ของ Peripera เป็นสีที่แบบสวยเวอร์วังแบบดีงามมาก ดูสิ อันนี้เป็นของ Botanica Beauty เป็นสีที่พี่แพรชอบมากแล้วแบบสวยเวอร์ ขาดไม่ได้เลยกับอายไลเนอร์ปลอมนะคะ ฝั่งไทยจะเป็นของ U-Star นะคะ แตกต่างกันมากเลยอะ Lips วันนี้จะเป็นของ Clio นะคะ เป็นสีที่แบบสวยมาก Botanica Beauty นะคะ
All I know 어린애 같은 내 장난 진심이 아냐 난나나 있잖아 나에겐 결국 너뿐인 걸.